สวัสดีค่ะ วันนี้ Ladda pa tour นะคะ จะได้พามาชมงานเข้าพรรษาของวัดป่าโพธิธรรมที่เมือง Larvik Norway นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ ที่นี่วัดป่าโพธิธรรมนะคะ ดูสิคะเนี่ยปลูกดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ วัดป่า ซึ่งวันนี้จะมีกิจกรรมเข้าพรรษาของไทยเรานะคะ Larvik นี่ค่ะ แต่เป็นวัดป่าที่อยู่ที่เมือง Larvik Norway นะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยงามมาก ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะคะ จะมีการทำบุญตักบาตรแล้วก็ มีโรงทานนะคะ ซึ่งคนไทยก็เริ่มมากันมากแล้ว ดูสิคะเนี่ยบรรยากาศวัดสวยงามมากค่ะ บรรยากาศวัดสวยงามมากเห็นไหมคะ มีดอกไม้สวยๆ สวยๆนะคะ สวยๆงามมาก วัดอยู่ใกล้ทางด่วนค่ะ ดอกไม้สวยงามมาก มีคน มีเจ้าหน้าที่เขาพวกฝรั่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่คะ วันนี้มีรายการอาหารอะไรบ้างคะ ช่วยบอก
มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างนะคะคุณพี่ วันนี้บัวลอยเหรอคะเนี่ยใช่ไหมใช่บัวลอยโอ้บัวลอยน่าทานมาก แล้วก็ผัดมี อันนี้เรา <laughs> มีลาบหมูที่ไหน <laughs> ลาบหมูเออมีลาบหมูเหรอพี่ศรี เออแกกินเป็นแต่ลาบหมูเลยคนนี้ อันนี้แกงอะไร แกงขี้เหล็ก อันนี้พระเสร็จแล้วเหรอทำพิธีเสร็จหรือยัง พระ มีขนมหวานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่โอ้ยวันนี้คุณพี่ ใส่ชุดสวยมากเลยค่ะ วันนี้สวยมากค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ คุณพี่อะไรนะ
ชวีวัน
ชวีวัน โอ้สวยงามค่ะ ชุดไทยสวยงามมากเลยอ่ะสวัสดีนะคะ ดูแคนสมาแก สวัสดีค่ะนี่บาลาลิกเลย เดี๋ยวไปดูข้างในนิดนึงยะยะยะแคนสมาเกเพอร์เข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะใส่ชุดสวยจังเลยค่ะโอ้ยชุดไทยสวยมากคุณพี่เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาอีกแล้ว โอ้สวยจังเลย ขออนุญาตข้างในหน่อยข้างในเสร็จแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
สองคนกับโยมกัน
วัดนี้จะมีพระอยู่องค์เดียวนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์นมัสการค่ะ ขออนุญาตค่ะ นี่ค่ะ มีร่วมทำบุญตามศรัทธา
นิมนต์ องค์เดียวใช่ไหม
สวัสดีค่ะ คุณพี่มา
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคนสวยจังนี้คนสวย เดี๋ยวขออนุญาตทำบุญกับอาจารย์ก่อน
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ร้อย
ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณ ค่ะไฮไฮ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นการเตรียมแถวตั้งที่จะใส่บาตรกันนะคะ เดี๋ยวพระท่านจะลงมาอันนี้พระท่านลงมา วันนี้ก็มีคนเยอะค่ะ เดี๋ยวท่านอาจารย์จะลงมา รับบาตรนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะคุณพ่อเอาทางไหนเอ่ย ตั้งทางนั้นเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้คนไทยรวมใจกันนะคะ สามัคคีค่ะ สามัคคี สามัคคีค่ะ สามัคคี ใส่ชุดสวยทุกคนเลยค่ะ ชุดไทย
แม่ขาวแม่ดำ
สวยทุกคนเลยนะคะ
เรียกผิด
คุณนายนี่ผมสวยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
สวยมากสวยมากค่ะ
ไม่ได้
ทุกคนนะคะ อาหารเราก็เยอะแยะเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอลงไลน์ของ TikTok ก่อนนะคะ
เห็นไหมคะใส่ชุดสวยทุกคนเลย เดี๋ยวท่านอาจารย์จะลงมารับบาตรนะคะ ท่านให้ถวายค่ะ สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คน ตั้งใจน้อม ข้าวของข้าพเจ้าถวายอาหารพระสงฆ์
ขาวดังดอกบัวมี
เกิดมาทุกที
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบ
รับพรด้วยกันนะคะ อธิษฐานร่วมกันนะคะ
ขอให้แก้ว
ขอให้มีสติปัญญา
ขอให้มีสติปัญญา
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
สมบูรณ์ทุกประการ
สมบูรณ์ทุกประการ
ตลอดสิ้นกาลนาน
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ทาง
สุจินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
กยาวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ สาธุค่ะ สาธุด้วยกันนะคะ เดี๋ยวท่านอาจารย์จะลงมารับ ให้ใส่บาตรแล้วนะคะ
ต้องบอกโดนอะไร
อาจารย์รับบาตร อาจารย์รับบาตร นะคะ รับบาตร ทุกคนใส่บาตรนะคะใส่บาตรด้วยกันนะคะใส่บาตรด้วยกัน
ใจ บอกบ้านนี้เขาหรือเปล่า
คุณเสร็จแล้วคุณเอาไอ้อันนี้ออกให้ ไม่ต้องแล้วต้องให้พระอาจารย์พิจารณา ไม่จะถ่ายอันนี้ของแกเดี๋ยวครูก็กินเอง
ฝรั่งก็ใส่บาตรนะคะ บาตรกับแฟนเขา
ใส่บาตรเลยใส่บาตรเลย
คุณพี่คะ วัดนี้เราตั้งมากี่ปีแล้วคะ4 ปีนะคะ วัดนี้วัดป่าเรานี้ตั้งมา4 ปีแล้วนะคะ4 ปีแล้วค่ะที่อยู่ที่นี่ เมือง Larvik ก็ถือว่าคนไทยก็ยังร่วมมือร่วมใจกันอย่างดีนะคะ สามัคคีคือพลังจริงๆค่ะเห็นไหมคะทำบุญด้วยกันนะคะทางบ้าน ทุกท่านนะคะเห็นไหมคะ
วัดนี้มีพระแค่รูปเดียวนะคะ
น่ารักค่ะ ทุกคนใส่บาตร
ใครถือที่ใส่บาตร
โอ้ใช่เป็น
เต็มแล้ว
สาธุสาธุค่ะ ไม่เป็นไรค่ะถ่ายข้างหลังนี่กล้องไปข้างหลังค่ะ แผนกล้องข้างหลัง นี่ค่ะเห็นไหมเห็นคนไทยไหมคะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะตามสบายเลยนะคะ ให้ดูว่าคนไทยร่วมรักสามัคคีกันแค่ไหนนะคะ ท่านอาจารย์ก็เดินรับบาตรไปทุกคนเลยค่ะ
คนไทยในต่างแดนค่ะ
พวกท่านแม่ชีนะคะ แม่ชีสวย เดินเลยค่ะ แม่ชีก็รับข้าวด้วยเหมือนกันนะคะ
ข้าวก็
โอ้ยอะไรคะขนมจีนเหรอคะ
จีนค่ะ
โอ้ยพี่ใส่ชุดสวย เตรียมขนมจีนมาโอ้โหขนมจีนน้ำไก่ขนมจีนน้ำยาใช่ไหมคะโอ้น่าทานมากโอ้เข้มข้นมากเข้มข้นมากเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็มีลาบหมูด้วยลาบหมูขนมจีนนะคะความสามัคคีของคนไทยเราที่นี่นะคะ อาหารเยอะแยะมากมาย ส่วนพี่บุญสมพามาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เตรียมชุดก็เลยลากแฟนไม่พามาเพราะฉันไม่รู้จักเลยบอก
กินสมก็ไม่รู้จัก
เหรอพี่สมก็แต่เขาไปตกปลาซะแล้วเขาบอกชุดนี้สวยเซ็กซี่ป่ะเซ็กซี่จังเลยอ่ะสวยสวยสวยค่ะ บรรยากาศค่ะงานเข้าพรรษาของไทยในLarvik นะคะ จะเห็นว่าความสามัคคีของคนไทยที่นี่ค่ะ ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ แล้วก็มีโรงทานหลังจากท่านรับประทานแล้ว ท่านฉันแล้วพวกเราก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ
ป่านอร์เวย์ค่ะ
วันเข้าพรรษาเป็นวันที่ให้พระอยู่จำพรรษานะคะ3 เดือนค่ะให้พระอยู่จำพรรษา3 เดือนนะคะ สาธุนะคะ สาธุแล้วกัน สาธุสาธุด้วยค่ะ ถวายอาหารนะคะ เข้ายังไม่ถึง อันนี้ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ซั่วแล้วก็ไก่ทอด ไก่ทอดนะคะโหน่ากินไก่ทอดร้อนๆค่ะ วันนี้ลงทานเชิญค่ะ เชิญค่ะ รับประทานได้เลย ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอด ไก่ทอดสักสองชิ้น
ไม่มีปักกะยาป๊อกป๊อกเอาเลยแต่ไก่ปักปัก
ดูสิคะเนี่ยความสวยงามมาก เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ ขนมชั้นค่ะ ขนมชั้นขนมชั้นจริงๆเนาะทำสวยมากเลย อาหารมากมายค่ะ ทุกคนร่วมรับประทานอาหารนะคะ มีโรงทานนะคะทุกคนสนุกเลยค่ะหลังจากถวายอาหารพระแล้วนะคะ ทุกคนก็จะร่วมรับประทานอาหารด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะว่าอาหารเขาเยอะแยะมากมาย พอกินค่ะ พอกินมากมาย ทุกคนก็นั่งรับประทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เพราะว่าอาหารไทยเราล้วนๆเลยค่ะฝีมือคนไทยค่ะ
คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านนอกที่จากไป
สนุกสนานรับประทานอาหารทุกคนทานอาหารค่ะสารคุณพี่สนุกสนานกับคนไทย โอเคค่ะ เดี๋ยวรับประทานอาหาร
ทานอาหารด้วยกันนะคะ ขนมจีนก็อร่อยมากเลยค่ะ ไก่ทอดก็ดีค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาทำบุญวันเข้าพรรษาของไทยที่วัดป่าโพธิธรรม Larvik นะคะ
Norway ค่ะ
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ชื่นมื่นกันไปทุกคนมีความสุขสนุกสนานกันไปนะคะ แล้วแถมวันนี้ได้บุญแล้วก็ได้อาหารกลับบ้านไปด้วยค่ะ ขนมหวานของไทยเขาทำอร่อยนะคะ เจ้านี้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Ladda pa tour ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ